ในคลิปนี้เหมาะสำหรับคนที่มีปัญหาเรื่องความจำ ถ้าว่าไผความจำดีลบไปเนาะก่อนอื่นเมื่อเลยขอจะถามเจ้าก่อนว่าเจ้าเคยมีปัญหาเรื่องการลืมรหัส Facebook เจ้าบ่ลืมรหัสอีเมลเจ้าบ่ Gmail เจ้าบ่รหัสบัญชีส่ง YouTube เจ้าบ่รวมถึงรหัสบัญชีธนาคารเจ้าบ่ และรหัสบัญชีเกมต่างๆของเจ้าอย่างเช่น Steam Epic Game Garena ของเจ้าเหล่านี้บ่ถ้ามีปัญหาคลิปนี้มีคำตอบ ประเด็นมื้อนี้ที่เราจะมาสอนก็คือเราจะมาสอนวิธีการเบิ่งรหัส Facebook รหัสบัญชีต่างๆ ที่เรากล่าวมานั่นเนาะ บ่แม่นการกู้รหัส Facebook หรือรหัสบัญชีต่างๆ เหล่านั้น แต่อย่างใด ส่วนวิธีการกู้รหัส Facebook และ รหัสอีเมลต่างๆ เหล่านั้นข้อยจะสอนในคลิปถัดไปเนาะ แต่ ก่อนที่เราจะเบิ่งรหัสบัญชีต่างๆ เหล่านั้นได้ มันก็มีข้อแม้อยู่อย่างหนึ่งก็คือ เจ้าต้องเคยล็อกอินบัญชีต่างๆ ของเจ้าอย่างเช่น Facebook หรืออีเมลของเจ้าเหล่านั้น ผ่านเบราว์เซอร์หรือว่าผ่าน Google Chrome บ่ว่าในมือถือหรือว่าในคอมพิวเตอร์ เราจึงสามารถเบิ่งรหัสบัญชีต่างๆ เหล่านั้นได้ ตามที่เราฟังมามันก็มีแต่ข้อดีอย่างเดียว แต่บ่มันมีอันตรายอันมหาศาลที่แอบแฝงอยู่ในข้อดีเหล่านั้นเนาะ มันมีอันตรายแนวใดก็คือ เมื่อใดที่มีคนฮู้ว่าเราสามารถเบิ่งรหัสบัญชีต่างๆ เหล่านี้ได้ รวมไปถึงเจ้าและเขา เจ้าอาจจะลักเบิ่งของผู้อื่น หรือผู้อื่นอาจจะมาลักเบิ่งของเจ้า นั่นมันเป็นการโจรกรรมข้อมูล ที่มันจะนำผลเสียหายมาสู่เจ้าอันมหาศาล แต่บ่ ในข้อเสียเหล่านี้มันก็มีข้อดีอีกเนาะเมื่อใดที่เฮาฮู้แล้วว่า เฮาสามารถเบิ่งรหัสความลับความปลอดภัยต่างๆ เหล่านี้ได้ เฮาก็ควรมีวิธีป้องกันของมันก็คือเมื่อใดที่เจ้าไปล็อกอินบัญชีของเจ้า ผ่านเบราว์เซอร์หรือว่าผ่าน Google อยู่ในคอมแบบสาธารณะ หรือว่าคอมห้องล่าห้องการ หรือว่ามือถือของเจ้าที่มันบ่มีรหัสความปลอดภัย เจ้าก็บ่ควรบันทึกรหัสผ่าน หรือว่าใช้งานแล้วก็ควรล็อกเอาท์ออก หรือว่าลบมันออก จากอุปกรณ์เหล่านั้น เมื่อเฮาฮู้แล้วว่ามันมีข้อดีข้อเสียเนาะ ส่วนวิธีการเบิ่งข้อยจะมาสอนทั้งสองแบบบ่ว่าจะในมือถือหรือว่าในคอมพิวเตอร์เจ้าใช้แพลตฟอร์มใดจะเบิ่งผ่านแพลตฟอร์มนั้นเนาะ วิธีการเบิ่งเบิ่งจะได้ไปเบิ่งกันเลยเนาะ เนาะวิธีการเบิ่งก็ง่ายๆเลยเนาะเฮามาเบิ่งในส่วนมือถือก่อนเนาะ ให้เจ้าจับมือถือเจ้าขึ้นมาเนาะให้เจ้าไปหาแอป เบราว์เซอร์ Google Chrome ของเจ้าจะอยู่ในไสเนาะ เปิดขึ้นมานี่มันเป็นตัวนี้เนาะ Google Chrome เนาะ คลิกเข้าไป มันจะเด้งมาหน้าใดก็อย่ามันเนาะบ่ต้องสนใจให้เจ้าสังเกตที่ สามขีดอยู่ข้างๆนี่ถ้าว่าไผที่เปิดมาแล้วมันบ่มีสามขีดมันเป็นลูกศรสีแดงให้เจ้าคลิกใส่ลูกศรสีแดงมันจะขึ้นมาสามขีดนี่เนาะคลิกเข้าสามขีดแล้วก็มาเลื่อนหาคำว่า setting เนาะถ้าเป็นภาษาไทยก็เขียนว่าตั้งค่าคลิกเข้าไป มันจะเด้งมาหน้าตาประมาณนี้ ให้เลือกหาคำว่า password หรือว่ารหัสผ่านเนาะ คลิกเข้าไป มันก็จะเด้งเว็บไซต์ที่ว่าเฮาเคยบันทึกไว้ ถ้าว่าเจ้าบันทึกหลายๆเว็บไซต์ มันก็จะขึ้นเรียงรายในนี้เต็มมันไปหมดเนาะ แต่ข้อยมี 3 เว็บไซต์ มันก็ขึ้น 3 อย่าง ข้อยจะอธิบายอีกอย่างหนึ่ง อยู่เทิงมันเขียนว่า facebook.com facebook.com นี่ก็คือว่ารหัส Facebook ของเจ้าเนาะ บัญชี Facebook ของเจ้า ส่วนตัวที่ 2 มันเขียนว่า account.google.com นี่ก็คือว่าบัญชีอีเมล Gmail หรือว่าบัญชีช่อง YouTube ของเจ้า หรือว่าบัญชี Google บัญชี Play Store ของเจ้าเนาะ มันอยู่ในอันดຽວກັນตัวนี้เนาะ ส่วนตัวที่ 3 mega.nz นี่เนาะ ก็คือว่าบัญชี Mega บัญชีคลาวด์เนาะ บัญชีเก็บข้อมูลของเฮาเนาะ ถ้าว่าจะมีบัญชีเกมกาเลนอกาเลนา หรือว่า Epic Store Steam หรือว่าบัญชีเว็บไซต์อื่นๆ มันก็จะเด้งมาในนี้เนาะ แต่อันนี้มันมี 3 อย่าง วิธีการเบิ่งก็ง่ายๆเนาะ ສົມມຸດວ່າເຈົ້າຢາກເບິ່ງລະຫັດ Facebook ເຈົ້າຄລິກເຂົ້າໄປ. ຫຼັງຈາກເຈົ້າຄລິກເຂົ້າມາ ມັນກໍຂຽນ ມັນກໍບອກວ່າຊື່ເວັບໄຊກໍຄື facebook.com ຊື່ຜູ້ໃຊ້ກໍເປັນຕົວນີ້ເນາະ. ສ່ວນລະຫັດຜ່ານມັนປິດໄວ້ເນາະ. ຖ້າວ່າໃຜຢາກເບິ່ງໃຫ້ມາຄລິກຕານີ້ ຄລິກເປີດຕານີ້ ມັนจะโชว์รหัสผ่านเจ้า ຂ້ອຍຕ້ອງບອກກ່ອນ ຖ້າວ່າໃຜທີ່ມາຄລິກໃນຮູບຕາແລ້ວ ມັນບໍ່ໂຊ ສະແດງວ່າມືຖືເຈົ້າ ເຈົ້າບໍ່ໄດ້ຕັ້ງລະຫັດໜ້າຈໍ ຕັ້ງລະຫັດຄວາມປอดภัยไว้ ຖ້າວ່າມືຖືເຄື່ອງໃດທີ່ເຂົາບໍ່ໄດ້ຕັ້ງລະຫັດໜ້າຈໍ ຫຼືວ່າລະຫັດຄວາມປອດໄພໄວ້ ເຂົາຈະບໍ່ໃຫ້ເບິ່ງໃນສ່ວນນີ້ ເຂົາຈະປິດໄວ້. ເປັນຫຍັງເຂົາຄືປິດ? ກະເຂົາຄຳນຶງວ່າ ຖ້າວ່າເຄື່ອງໃດທີ່ມັนบ่มีความปลอดภัย บ่มีกระแจ บ่มีการล็อก ก็แสดงว่าผู้อื่นที่มาจับโทรศัพท์นี่ก็สามารถเบิ่งได้หมด. ສະນັ້ນເຂົາຄຳນຶງເຖິງຄວາມປອดภัยของเฮา เขาก็เลยปิดไว้. ສະນັ້ນຖ້າເຈົ້າຄລິກແລ້ວມັນເປີດບໍ່ໄດ້ ແລ້ວເຈົ້າໄປຕັ້ງລະຫັດໜ້າຈໍເນາະ ອາດຈະຂ້ອຍຄລິກໃຫ້ເບິ່ງເດ້. ເວລາຂ້ອຍຄລິກເຂົ້າໄປ ເຫັນບໍ່ ມັນຈະໃຫ້ໃສ່ລະຫັດໜ້າຈໍເຮົາ ເພາະວ່າມັນຕ້ອງຄິດວ່າຜູ້ທີ່ເບິ່ງໄດ້ກໍຕ້ອງເປັນເຈົ້າຂອງທີ່ຮູ້ຈັກລະຫັດໜ້າຈໍເດ້. ມັນກໍຈະໂຊຂຶ້ນມາລະຫັດຂອງເຈົ້າ ເຫັນບໍ່? ອັນນີ້ຄືລະຫັດ Facebook ຂອງເຈົ້າ. ຂ້ອຍບອກອີກຢ່າງໜຶ່ງ ເປັນຫຍັງລະຂ້ອຍຈັ່ງເອົາມືຖືຕົວນີ້ຖ່າຍເອົາຕົວນີ້? ກະປົກກະຕິຂ້ອຍຈະອັດໜ້າຈໍຂອງຕົວນີ້ ເພາະວ່າມັນອັດບໍ່ໄດ້ ມັນຄຳນຶງເຖິງຄວາມປອດໄພ. ເວລາເຮົາອັດໜ້າຈໍມາໃນໜ້ານີ້ມັນຈະດຳເລີຍ ແມ້ກະທັ່ງແຄປໜ້າຈໍນີ້ຍັງບໍ່ໄດ້ເລີຍ. ຈະລອງໃຫ້ເບິ່ງເດີ ແຄປໜ້າຈໍບໍ່ໄດ້ນະ ຢູ່ໃນໜ້ານີ້ມັນຈະບໍ່ໃຫ້ແຄປ ມັນຄຳນຶງເຖິງຄວາມປอดภัยເນາະ. ສົມມຸດວ່າມີຄົນມາລັກເບິ່ງແລ້ວແຄປໜ້າຈໍໄປບໍ່ໄດ້ ຫຼືວ່າເຈົ້າແຄປເອງກໍບໍ່ໄດ້ນະ ລອງເບິ່ງເດີ. ເດ້ ເຫັນບໍ່? ไม่สามารถจับภาพหน้าจอได้ เนื่องจากนโยบายความปลอดภัยเนาะ ມັນບໍ່ສາມາດຈັບພາບໜ້າຈໍໄດ້ ເພາະວ່າມັນມີຄວາມປອດໄພໃນສ່ວນນີ້. ກົດກັບອອກມາ ສົມມຸດໃນໜ້ານີ້ຈັບໄດ້ເນາະ ໜ້ານີ້ຫຼືວ່າໜ້າອື່ນຫັ້ນຈັบได้ປົກກະຕິເດ້ ເຫັນບໍ່? ເຫັນບໍ່? ຈັບພາບໜ້າຈໍໄດ້ ເພາະວ່າໜ້ານີ້ມັນບໍ່ໄດ້ໂຊລະຫັດ. ສົມມຸດວ່າເຈົ້າຢາກເບິ່ງລະຫັດໂຕອື່ນໆເນາະ ບັນຊີ account ອີ່ຫຍັງຕ່າງໆຂອງເຈົ້າ ເຈົ້າກໍຄລິກເຂົ້າໄປໄດ້ຄືກັນນັ້ນລະ ໂຊຄືກັນເນາະເດ້ ເພາະວ່າເຮົາໃສ່ລະຫັດກີ້ນີ້ແລ້ວ ມັນຈະບໍ່ຖາມເລີຍເນາະ ມັນຈະໂຊລະຫັດ.
ເດ້ ມັນກໍຈະໂຊບອກເຮົາວ່າລະຫັດເທົ່າໃດເທົ່າໃດເນາະ. ອັນນີ້ຄືວິທີການເບິ່ງງ່າຍໆເນາະ. ຊວນໄປເບິ່ງໃນຄອມບາດນີ້. ສ່ວນຄອມຂອງເຮົາເນາະ ເຮົາກໍມາເຂົ້າຜ່ານ Google Chrome ມາຄລິກສາມຂີດ ເລືອກໄປທີ່ຕັ້ງຄ່າ ມາເລືອກທີ່ Password ຫຼືວ່າລະຫັດຜ່ານ. ຖ້າວ່າໃຜບໍ່ເຫັນໂຕນີ້ ໃຫ້ມາຄລິກຄຳວ່າປ້ອນອັດຕະໂນມັດກ່ອນເນາະ ຈະຂຶ້ນມາເດ້ ຄລິກຂຶ້ນມາ. ຫຼັງຈາກເຈົ້າຄລິກມາໃນໜ້ານີ້ນະ ມັນກໍຈະມີອັນບັນຊີຕ່າງໆຂອງເຈົ້າລຽງລາຍເຕັມໄປໝົດເນາະ. ຂອງຂ້ອຍ ຂ້ອຍລົງຫຼາຍ ມັນກໍຂຶ້ນຫຼາຍ ເຫັນບໍ່? ມີໝົດທຸກຢ່າງ. ກໍຈະໃຫ້ເບິ່ງຕົວຢ່າງເນາະ ຕົວຢ່າງຕົວນີ້ເນາະ ລະຫັດຜ່ານມັນປິດໄວ້ ເຫັນບໍ່? ຄລິກເປີດ ເປີດເນາະ ເດ້ ຈະຂຽນບອກລະຫັດຜ່ານ. ສ່ວນອັນຕົວນີ້ເນາະ ບັນຊີເກມຕົວນີ້ ຕົວນີ້ເນາະ ເດ້ Steam Epic Game Dropbox ຊ່ອງ YouTube ເຫັນບໍ່? ລະຫັດ YouTube ກໍມີ ແຕ່ຂ້ອຍຈະບໍ່ເປີດໃຫ້ເບິ່ງເນາະ ອັນນີ້ມັນເປັນຄວາມລັບຂ້ອຍ. ໂຕໃດທີ່ມັນບໍ່ປອດໄພກໍຈະເປີດໃຫ້ເບິ່ງ. ສ່ວນເບຣາເຊີອື່ນລະເບິ່ງໄດ້ບໍ່? ຢ່າງເຊັ່ນ Microsoft Edge ເນາະ ໃຫ້ເຈົ້າມາຄລິກສາມ ຫຼັງຈາກເປີດຂຶ້ນມາເນາະ ມາຄລິກສາມຂີດຄືເກົ່າ ເລືອກຕັ້ງຄ່າ ອັນນີ້ເປັນພາສາລາວ ລະຫັດຜ່ານເດ້ ອັນນີ້ກໍຄືກັນເນາະ. ອັນນີ້ກໍຄືວິທີການເບິ່ງລະຫັດງ່າຍໆ ຜ່ານອັນເບຣາເຊີເນາະ ລະຫັດຜ່ານຄວາມລັບຕ່າງໆຂອງເຈົ້າເຫຼົ່ານີ້ເນາະ. ເມື່ອເຈົ້າຮູ້ແລ້ວວ່າມັນມີຄວາມສ່ຽງທີ່ມັນຈະເກີດອາການໂຈລະກຳຂໍ້ມູນຂອງເຈົ້າເນາະ ເຈົ້າກໍຄວນປ້ອງກັນ ບໍ່ວ່າຈະເປັນການຕັ້ງລະຫັດລັອກເຄື່ອງຂອງເຈົ້າ ຫຼືວ່າເວລາເຂົ້າອອກແລ້ວຄວນລັອກເອົາອອກ ຫຼືວ່າລົບມັນອອກ ບໍ່ຄວນບັນທຶກໄວ້. ອັນນີ້ຄືການປ້ອງກັນແບບຂັ້ນພື້ນຖານທີ່ເຮົາຮູ້ ແລະ ເຮົາຄວນເຮັດ. ໃນຄລິບນີ້ກໍຈົບພຽງເທົ່ານີ້ເນາະ. ຖ້າວ່າໃຜເບິ່ງແລ້ວມີປະໂຫຍດແນວໃດ ຢ່າລືມຄອມເມັນ ຫຼືຢ່າລືມກົດໄລ ກົດແຊ ແລະ ກົດຕິດຕາມເພຈໃຫ້ແດ່. ເຮົາຈະສັນຫາຄລິບທີ່ມັນມີປະໂຫຍດມາໃຫ້ທ່ານຜູ້ຊົມໄດ້ຮັບຊົມ. ຂໍຂອບໃຈ.